กล้องมันวิบวับจังวะ <laughs> โอเคก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับพบกับผมก่อนครับ ตื่นมาเช้านี้เข้าสู่วันที่ที่ห้ามั้งมันยังไม่หายเจ็บ <laughs> อู้แต่ดีขึ้นรู้สึกว่ามันดีขึ้นแค่รู้สึกว่านะโอเคเมื่อกี้ผมก็ทำ นี่ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเลยปลากระป๋องแล้วก็ทูน่ากระป๋องซอยหอมแล้วก็พริกใส่แล้วก็ผมก็นึกเว้ยข้าวพอเดินออกไปไปตักข้าวใช่ไหมข้าวแข็งเหลือเกินแล้วก็หาซื้อข้าวใช่ไหมไม่มีสักร้านเลยเว้ยที่ทำข้าวสวยในเวลาเนี้ยผมก็เลยเนี่ยจบที่ร้านหมูปิ้งไปซื้อข้าวเหนียวมาสองห่อ วันนี้ถือว่าผมตื่นเร็วอยู่มั้ง ตื่นหกโมงครึ่งกว่าจะทำอะไรเสร็จกว่าจะทำจัดนู่นจัดนี่กินข้าวเสร็จก็ประมาณน่าจะแปดโมงพอดีที่จะแต่งตัวออกไป มีไข่ด้วยสองฟอง เจ๊ ผมไม่จะเปิด โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็นั่งรองานรอออเดอร์ให้เขาทำให้เสร็จนี่เป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้ นี่น้ำอะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำฝรั่ง
อ๋อน้ำฝรั่ง น้ำฝรั่ง โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นมื้อกลางวันของผมนะครับผมเป็นส้มตำทะเลไม่พริกไม่น้ำตาลที่เห็นพริกนี่ก็นิดหน่อยมีมีนิดหน่อยที่มันเหลืออยู่ในครกอ่ามีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีเล็บมือนางนี่ครับนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ ฟืบ ข้าวแล้วก็ไข่อีกสามฟอง นี่แหละฮะ ตะดึงตะดึงตะดึง ฟู โอ้ย นี่ทุกคนผมมีอะไรให้ดู เอ๊ะ เอ๊ะ ขอบคุณสำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย Subscriber ถึงผมจะเริ่มมาตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เถอะ <laughs> ขอสวัสดีทั้ง หนึ่งร้อย Subscribe ที่มาซับผมด้วยนะครับ <laughs> โอเคเรามากินกันดีกว่านะโอ้แดดอย่างแรงเลยโอเคตอนนี้ผมก็เดินผมก็มาเดินอยู่ที่สวนสาธารณะรอบนึงเนี่ยประมาณอ่ามันตกรอบละประมาณสามร้อยเมตรเว้ยสิบรอบก็สามกิโลซึ่งนั่นแหละผมจะเริ่มเดินเลยแล้วกันโอเคผมกดเดินละมองไม่เห็นหรอกแดดแรงเกินโอเครอบนี้ผมก็จะถ่ายทำให้คลิปมันยาวขึ้นนิดหน่อย โอเคไปเริ่ม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมพอละ ตอนนี้ผมเดินมาสี่สิบแปดนาทีตอนนี้ผมรู้สึกจุก ตอนนี้ผมรู้สึกจุกมากเลย รู้สึกจุกอะจุกที่ข้างนะ โอเค นี่คือสรุปของวันนี้ครับ โอเคครับทุกคนและนี่คือมื้อสุดท้ายของผมไข่ฟองเดียว <laughs> อยากเปลือก โอเคดีกว่าไม่มีอะไรลงท้องหลังออกกำลังกาย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่นเกมกับเพื่อนละเจอกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ จะไปกินปลากระป๋องจริงๆผมว่าจะงดผมว่าจะกินแค่ไข่ที่ตามจริงอะผมต้องทานหลังออกกำลังกายด้วยเว้ยแต่ผมจะอดแต่ผมเมื่อกี้มันมีสัญญาณเตือนขึ้นมาแล้วแบบคลากคลากแล้วก็เลอบ่อย เลอขึ้นมา ผมจะมากินข้าวกินข้าวทำอะไรพ่อดูหนังดูดูอยู่คนเดียวอยู่ข้าวหมดว่ะโอ้ตายเลี้ยวแล้วค่อยจะกินข้าวกับอะไรเนี่ย ก็กินปลากระป๋องเฉยๆก็ได้วะ กินเฉยๆก็ได้เราเราไม่ต้องเน้นซอสนะเน้นเน้นเน้นตัวเนื้อเอา ไม่อยากให้ท้องว่างตอนหลังออกกำลังกาย ชิ้นสุดท้ายละ แต่ซอสไม่กิน โอเคเลย เดี๋ยวไปล้างล้างก่อนเจอกันครับทุกคนแค่นี้แหละ กินเพิ่ม